สวัสดีครับมาพบกับแมทชิ่งบัดดี้ไฟท์ นิว
นิวไดร
ไรตบมือหน่อยเร็ว
แปะแปะ
วันนี้แข่งวันเสาร์ที่
12
กรกฎาคมปี 68 ที่ร้านการ์ตูน
68
อ่า
พี่พงษ์นะครับมาวันนี้อะไรเจอกันเรามาดูซิ
โอ้ย
เริ่มจากฝั่งนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
สวัสดีครับโอ้ย
คนเดิมครับ นีโอดากอนแจ็คไนท์
นีโอดากอนแจ็คไนท์นะ
แจ็คไนท์
ของใหม่ออกก็ต้องลอง
สตาร์ ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
เจอกับ
ผมเบียวแล้วแหละ
นี่
ดราก้อนไอครับ
ดราก้อนไอใส่แจ็คไนท์เปล่า
ดราก้อนไอใส่แจ็คไนท์
มันก็ใส่ได้นะ
ได้
แต่ผมชอบอาซิราก็
ผมชอบอะไรที่มันสามหัวใหญ่
โอ้โหสามหัวอะ ใหญ่ๆด้วยเหรอ
ใหญ่ๆด้วย
ๆตัวใหญ่
ลูกเต๋อนะครับ
นี่
ๆนี่ไง
พร้อมกับเรามีแท่งและพลังเช่นเคยเหมือนเดิม
แล้วก็
ไม่
เฮ้ยแต่พูดถึงนะ ND เนี่ยมันมีการบวกพลัง
ลูกเต๋า
มันมีการบวกพลังกับหลักพันหลักพันอะไรเงี้ยแล้วก็มี นะครับ
นี่
หรือใครพันหนึ่ง
ใครเอาไหน
มัน
ผมเขียวผมชอบเขียวเขียว
ไม่พอแล้วก็มีหลักหมื่นบวกได้ ใครบอกบวก critical แล้วก็มีบวก critical เหมือนกัน ฮะ
แกะไปแล้วอ่านแล้ว
ชาร์จก่อนไป
เริ่มก่อนคมคม
จบแล้วครับ
1 2
อ๋อมีไม่ใช่เหรอ
3 4 5 6ทิ้ง2 1 2แล้วก็ชาร์จ2
ตั้งสติกันดีๆนะครับ
เรียกบอด เรียกบัตรเรียกบัตร
<laughs> ภาพจำยังชัดเจน เอาเลยครับ
เลือกบอด2หน่อยแล้วก็เทค RC เสิร์ชสโลน
แล้วก็มี payment นะครับ300 บาทนี่
โอ้ยอย่างบ้า
ช่วยขาย ทุกรายครับแล้วก็ลูกเต๋าลูกละเท่าไหร่ครับ
สองจุดบวก15 บาท
ลูกละ15 บาท
กำลังดูอะไรข้างในอยู่ครับ
แล้วก็ลูกเต๋าไม่บอกให้ฉุบ ก็มี
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
ครับหกหน้าหกหน้า6 เมตร
หกหน้า
6หน้า6เมตร ผมอยากได้11หน้า
มีหลายสีให้เลือก
ผมอยากได้100หน้า
แล้วลูกเต๋าหน้าอื่นมีไหมครับ
นั่นมันยังไม่กี่ดู
เออ
ยังไม่มาครับยังไม่กี่ดูยังไม่มา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันเริ่มปล่อย
ใกล้ใกล้หายสับสูญแล้ว
มาตัวสองตัวแล้ว
เอาเลยครับ
เออว่ะผมลืมไปผมเริ่มก่อน
<laughs> สีไหมครับมือ
จัว4ใบครับ
โอเคครับ เอาเลย
ชาร์จ จั่วครับ แปะ
เอาเลย
แปะ
อุ้ย
นี่มัน ไอ
คอซักฮาร์ด
อัศวินสายฟ้าเนี่ย
ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร
เปิด7
เปิด7ครับโอ้ยผมไม่ต้องพางดีกว่า
4 5 6
<laughs> ผมไม่ต้องพางดีกว่า
7เข็มครับ
ไม่เคยมาข่มเลย
โอ้ย
ผมปี
ซอยจู้อ่ะ
อุ้ย
แล้วผมทำอะไรต่อ
ซอยจุหน้าเจ๊ะ
คอบูมแมลง
ขอครับผมอะไรแล้วก่อน
เอาไงดี ตอกแตกตอกแตกตอกแตก
คิดกล่องคิดกล่อง
อ่ะบูมแมลงตี
เอื้อ
ฮะหนึ่งคี
อืมอ๋ออืม
เด้งกับมือแล้วก็เมื่อเด้ง ได้ชาร์จ
อ๋อ
จบ turn
โอเคครับขอเธอนะครับ draw
อย่าบอกนะว่า เล่นทุกตา ดวงดีทุกตา
อืม
ยกเว้นตานี้
อืม
เฮ้ย
บัดดี้ขอครับ
อุ้ยเนี่ย บัดดี้ผมไปไหนอะ ไม่น่าพูดสามหัวใหญ่ๆเลย
โอ้โห
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหัวหอมใหญ่
หนึ่งไลค์ครับ เปิดสาม
โอ้
สุดยอด
ดูครับพี่
ชาร์จสองครับ
มาเลย
ร้านให้ถูกไหมเนี่ยถูกโอเค ตีละ
มาเลย
กินอะไรกับข้าว
เปิดกลาง มีเพนนะ
เนี้ย
รับเลย
เพนสอง
1 2
ผ่าน
จัว ชาร์จ
เฮ้ยอยู่นี่ดิไปเถอะ
and draw มาว่ะ
ระวังกองปิวตอนเราไม่ต้องดอกแรงนะ กองจะปิว
1 2 3 4 5 6
ต้องเร็วมากไม่ต้องเร็วมาก
7
อุ้ย
ไม่เกิน1ใบ
มาแล้ว
มาแล้วเขารักผมเป็นไง
มาแล้วมาแล้ว
บอกแล้วเขารักผม
แต่ก็จะรักกันต้องง้อกันก่อนนะง้อเทียนหนึ่ง
กว่าจะรัก
ต้อง
กว่าจะรัก
ใช้
ง้อ
กว่า
เวลาง้อ
นะเตงง้อนะ
จะรัก
เทียนหนึ่งก็จะมา
อ่ะขอช่องกลางเอาลงดอก
เอาเลย
3 เกต
เลย
แล้วก็ชาร์จ1 skill ของซาฮัท ชาร์จ1คอบูมแมลงดรากุ้ง
เอาเลย
อาซีตี
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม
3แล้วก็โซกัด บูมแมลงตี1คิ
ไม่ใช่
แล้วเด้งกลับมือเมื่อเด้งกลับมือ ชาร์จ
อุ้ย
จบ turn
เฮ้ย
ผมเฟี้ยววะล่ะ
เมื่อกี้แจ็คกินช่องไหนนะ
นี่
เข้าเลือดด้วยเหรอ
เข้าไม่
ไม่ตีออบอร์ด
เอาบอร์ดเนี่ยเอาบอร์ด
อ๋อเดี๋ยวก่อน
อ่ะเปลี่ยนช่องกันหน่อย
อ้าว เอาเรื่อง เอาเรื่อง นี่แจ็คไนมีมูฟ
กิฟเลย
เมื่อแจ็คไนมีมูฟ
จากไหนไม่มีหมู
แต่เขาทำให้มันมีมูฟได้
ไม่มีอะไรเลย
มูฟมีมามีมูฟ
5 6 7โอ้โห7,000ไม่เข้าอ่ะดิ
โอ้ยตีเข้าเธอผมขอร้องอ้อนวอน ตีเข้าเธอ ขอร้องอ้อนวอน ดาโกเอเนจีเลย
ผ่านแล้วครับ
โอ้โห Stand and draw
มังกรสามหัว
แต่ผม draw and stand นะชาร์จ จัว ร่ายมังกรสวรรค์สร้าง
เอาเลย
โลก
เนี่ยคุณก็ลดเลือดให้ผมเองไง
หนึ่ง
ผมไม่ต้องลงมือเองหรอก
สองโอ้ย
ข้ามยังติดตายอยู่เลยใช้มังกรสร้างโลกยังตัดเวท
คอบูมแมลง
โอ้
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมลืม
ย
ช่างมันตีสามคี
กันครับ
โอ้ย บูมแมลงตี เด้งชาร์จ
ผ่านไหม
จบ นี่ผมอ่อนให้ผมไม่เปิด buddy gift ละ
อ่อนหรือลืม
อืม
ผ่านไหม Factory
ไม่ทำ
Star Jack Repair
โอ้ย การซ่อมบำรุงของสจาแจ็ค
มูฟกันหน่อยมูฟกันหน่อย <laughs> แล้ว ผมจะแปลงร่างดีไหมเนี่ย
เสียงแบบ
แปลงไปก็ไม่คุ้มว่ะ ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว Stand and Draw มาแล้วว่ะ
โอ้ยทรมาน
ทำลาย RC เลย รู้ไหมเพราะอะไร
ได้ใช่ไหม
ได้ดิ มันบอกว่าทำลายการ์ดบนสนามเราหนึ่งใบลงช่อง drop
นำการ์ดหนึ่งใบบนสนามลงช่องดอก
ก็เอา RC ลง drop
มันนับใช่ไหมโอเค
ไหน
ก็เมื่อกี้ผม
เชื่อตัวเองอะ
เชื่อตัวเองอะ เอาตัวเองลง drop แล้วก็ call ตัวเอง
นำการยังไง ช่องแบบนะ
ไม่ทำลายมันนำ
ก็ใช่
ลงดอก
มันไม่นับว่าทำลายนะ
ก็ไม่นับไงก็หมายถึงว่าผมแค่ call ตัวใหม่เอา buddy gift ไปเฉย
อ๋อ ไม่ได้จะเอาดาบ
ไม่ได้เอาดาบเพราะผมลืม
อ๋อโอเคโอเค
เรารีบตัดสินใจไง
เออเนี่ยเห็นไหมโอ้ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ก็ตกใจว่านึกว่าจะเปิดดาบสู้แล้ว
ผมรีบคู่ต่อสู้ยังพูดได้หมด
นี่ไง ใช้เทคจัว แล้วก็
จัวเก็บ
เก็บ
ดราก้อนสโลน
เนี่ยผมมี เบสสองตัวครบข้างไง
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
อ่ะ attack phase
ไปหนึ่งคิดกัน มุฟ
โอ้ย
ไม่โม้ล่ะ
นี่นี่นี่
อ๋อ
นี
ติด่ไอพ่นละ
กัน <laughs> โอ้ยเอาเรื่อง
ผมติดไอพ่นแล้ว
ผมเอาไงดี อ่ะลิงก์ตีไปก่อน
ทำอะไรก็ทำอะไร
ตีเอ้ยไม่เข้านี่หว่าเอ้ยเข้าไม่เข้าไม่เข้าเอาใหม่ เอาใหม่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 
ก็มาทั้งบอร์ดเลย
โอ้โห
แค่นั้นน่ะ
อ่ะตีไปก่อนเลย
ตัวเดียว
ใช่ตัวเดียว
คิดแป๊บ
คิดแป๊บด้วยโอ้ย
กัน เอ้ยเดี๋ยว ในระหว่างที่เราถูกโจมตี ไม่ได้นี่ใช่ปะ
ฮะ
ที่เราถูกโจมตีก็คือเราโดนหรือว่ามอน
เออ
เราหรือมอน
ก็ไม่พี่ก็โดนด้วยนี่เพราะว่าไออาร์ซีมันตีเอาบอร์ด
อ๋อเอออ๋อบอร์ดอ่ะกัน
เอ้า โอเค แล้วก็ลิงก์ตีไปอย่างนั้นแหละไม่เข้าใช่ไหมก็เด้งขึ้นมือ
เพราะมันตีใส่เลือด
ใช่ใช่ใช่
หากเราถูกโจมตี
มันตีใส่เลือด
มันตีหมดเลยทั้งคนทั้งมอนทั้งคน
อ๋อ
อืม
โอเคเข้าเถอะ
ก็จบ turn
โอ
กลาง้ข้อ
ย โอ้ย
อะไรคือโอ้ย
โอ้
ลองลองโอ้โหยโอ้โหย
ย
โอ้ย
ท้อว่ะ คิดไม่ออก
บอกไม่ถูก
อืม
ทีแอซิดเลย
แป๊บนึงผมคิดอยู่ว่าผมจะทำดีไหมเนี่ย อืม
พี่พงษ์หนุ่มขี้อายเสร็จแล้ว
8,000เนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปผมแย่แน่เลย อะไรมาอันติเมต
อือฮึ โอ้ยโอ้ย มีอะไรดี ทำอะไรได้
ไม่มีทำอะไรไม่ได้
อ้าว
เออ
ตีผมมาเลย
อืม โอเคอันนี้มีโอดากอน16ไล่
มาเลย
เลือก หน้าหลัง3,000เคาน์เตอร์แท็ก
อืม อือฮึ
1 เกตได้ดับเบิล
อือฮึ
ตี
มาเลย ตายใช่ไหม
ตายตาย
ตายปุ๊บ
อุ้ยลืม
แปะ ห้ามลิงเออถ้าเกิดลิงก์ตีจะยกเลิก
ลิงก์ตียกเลิกอะไรตีเดียวยกเลิก
เออตีเดียดรถเลิกพูดผิด
เออ ตีไม่เข้า
โอเค
ตีเคาน์เตอร์เปล่า
หึ
ไม่ <laughs> เป็นไรจบละ
ตีแล้วมันยกเลิกไง จบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
ผมก็ draw charge and
ดีกว่าเจ็บเองแล้ววะ
draw
โอ้โหไม่ได้
<laughs> เสียดายเสียดายมี double อยู่แล้วด้วย
คอสุดหล่อเอ็นคิโฮเต้มาเลย สุดหล่อ อืม
สุดหล่อมังกรเหลือง
สุดหล่อมังกรเหลือง
สุดหล่อสุดหล่อ
รู้ไหมผมทำไปทำไม
ไม่รู้ครับ
นั่นดีผมทำไปทำไม
อะไรเขา
เพราะพี่ไม่ต้องงงหรอก
โอ้
กาโอฟอร์เมชันละ
อืม
อันนี้กาเอ็นฟอร์เมชัน
มุก ผมมูฟหนีดิ
แล้วผมทำยังไงต่อ
อยู่ก็ตายอ่ะ
ตีข้างไล่เอ้ยเท่าไหร่นะนี่เท่าไหร่
ห้า
5,000ใช่ไหม
อืม เขาทิ้งหน่อย
ตีไม่เข้า เอ้ยไม่ 5,000พอดีไปเลย
เข้าใช่ปะ
ตัวนี้มันบวก
บวกจาก
อัศวินแห่งสายฟ้า เอ้ย ใช่มันบอกว่าในชื่อการ์ดทุกใบบนสนามบวก2,000
มอนเตอร์อัศวินสายฟ้าชื่อ2,000และมูฟโอเค
อือฮึ
ตีไหนอะ
ตีนี่5,000
สกัด
อือฮึ อืม
ไซส์3ด้วยโอ้โห
โอเคตีนี่ เอาไง
กันไม่ได้อ่ะ
ยกเลิกความสามารถโซกัส แล้วก็หนึ่งคิ เด้งเด้งได้ชาร์จ จบ turn วางคอ
ไหล
ไหวอยู่ไหวอยู่
ผ่าน
อืม
โอ้ย ผมจะยื้อแบบสร้างกับดักให้เขา ร้องโหยหวน
ไม่ต้องไปยื้อ
<laughs>
<laughs> อย่าไปยื้อดิ
ผมอยากให้เขาร้องโหยหวนอะ
ลิงก์มาเลยตายแล้วเนี่ย
ไม่เขา ตีไปหนึ่งคิ เด้งกลับขึ้นมือ ได้ชาร์จ ตีไปหกคิ
กันไม่ได้อะ
โอ้ย โอ้ย
อืม
เอาเรื่องเดือดอยู่ ตีสามคิ เอาไงรับไหม เลือดเหลือหนึ่งใช่ไหม กดเทคอันนี้ จ่ายซีเกต
เฮ้ย
แล้วก็ทำลายการ์ด
ต้อง final ก่อนนะประกาศเข้า final ก่อน
เข้า final
อืม
แล้วก็จ่ายซีเกต ทำลายการ์ด เปิด5 call monster แห่งอัศวินสายฟ้า1 2 3 4 5สัตว์มีตัวเดียว
เฮ้ยอย่าด่าดิ
มีตัวเดียว
โอ้ยแค่นั้นก็พอแล้ว
เฮ้ย
แล้วเข้า Attack Phase อีกครั้ง
อือหือ
ตีเป็นหนึ่งคี เป็นหนึ่งคีที่ทรมาน
กันไม่ได้อ่ะ
<laughs> ยังทรมาน เฮ้ย เอาเรื่อง จบเทิร์นครับ
เลยเกินเกินเกิน
รู้งี้หน้ากากันทัวร์
<laughs>
มีคนยิ้มแห้ง อ้าว ชิบหายแล้ว
Attack Phase จ้า
มาเลยจ้า
เลือดไม่เข้า
ไม่ได้
ข้างเท่าไหร่
ตีข้าง6,000
หาแล้ว
โอเค Stand and draw มาแล้ววะ มาแล้ววะ
ทำอะไรไม่ได้
เศร้าอ่ะเก็บผมไม่พอว่ะ ผมอยากปิดฉากเขาหน่อยอ่ะอยากเท่ๆอ่ะ
โอ้
อยากเท่ๆอ่ะ โอ้ อะไรวะ
ให้มันปิดได้ให้มันปิดได้
อยากเท่ๆว่ะ
อยากเท่ก็แล้ว
โอ้โห
มีเท่ไม่พอ
ผมเห็นอย่างนี้แล้วผมเศร้า อ่ะ ตีมอน ไม่เป็นไรดีกว่า ผมล้อเท่ดีกว่า โอ้ย
โอ้จ้า ใหญ่เปล่า
โอ้ยวะจ้า มาเลย โอ้ย รู้งี้ผมหน้า เอ้ย
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
เอ้ย รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ตอนนั้นแหละ จบเธอครับ
เฮ้ย
อู้อู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรร่วงอะไรร่วง
ไม้ตายร่วง
ของโหดของโหดขอล่วงอะดิ
ของหัวเขาร่วง
เดียวเหรอ เดียวมันไม่ส่ง
แล้วเมื่อ
โอ้
กี้
ย
ดูเขาจบไม่ได้ใช่ไหมจบไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
จบแล้วจบแล้ว
เขาจบไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้โหสู้ไม่ได้เลย
จบไม่ได้
สู้ไม่ได้
สนุกนะ ตายด้วยตัวเองดีกว่า
ตายด้วยตัวเอง
อย่ายอมแพ้ยอมแพ้
เดี๋ยวอย่าไปยอมแพ้
โอ้ผมสู้ไม่ได้
แพ้ได้แต่ห้ามยอมแพ้ครับ
โฮ
ผมสู้ไม่ได้
โฮ
ส่งให้โอ้
โอ้ย
ถึงที่สุดโอ้โห
โอ้ยเขามาแล้วเว้ย
สุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ว่าผมตายนะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
ทางนั้นนี่คน
เฮ้ย
โอ้ยผู้ชมงง
เฮ้ยออนมาตั้งนานสุดท้ายตัวแตกนะ
เฮ้ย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 
ขายขี้หน้าเขาเลยนะ
เออ
ยังไงครับยังไงครับ
เดี๋ยวแล้วครับ
มาเลยครับ
เอาบอท
อืม
เลือด
ตีลิงตี3ตัว
โอ้โห โอ้โหชอบที่สุดเลยเนี่ย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ทำไม่สุดเลย
Draw Charge and draw ถึงเวลาสินะ
โคตรตัวร้ายอ่ะ
ค่ามันเยอะจริง
อ่ะ ให้บูมอะไรดากอนตีตัวนี้
หัวเราะอย่างเงี้ยปิดได้ปิด
หน้าบัดไส้
เคาน์เตอร์
เอ้าปิดเขาได้หรือเปล่าเอ้าปิดเขาได้หรือเปล่า
อะไรทำอะไรอ่ะ
บวก power defense แล้วก็เคาน์เตอร์
โอ้ย
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ พลิกผันหรือเปล่า
ผมหมดมือแล้ว
ตี ตีข้าง
นานนาน
จังหวะนี้ละ final phase
อ่า
จ่าย4 gauge
เสร็จพอนะ
ไร่กากระทั่วพันนิเจอร์
โอเครู้เรื่อง
ได้นี่
อืมได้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 
ไม่เว้นโอเคจบแล้วผมว่า เนี่ยนึกว่าจะปิดไม่ได้แล้วล่ะโอ้
<laughs>
มีนี่โอเค
นี่รอใบนี้มานาน
เมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นนั่ง สะดุดไปทีไงตอนบิน
สะดุดเลยอะเมื่อกี้
สะดุดเลยโอเคจบแล้วครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้
โอ้ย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 
ชิงจบแล้ว
นี่แอคเลยแอคเลย
<laughs>
การกระทัวลูกรัก
ใครสนใจสินค้าก็ซื้อได้ทั้งที่ช่องทางออนไลน์และหน้าร้านเช่นเคยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ